เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
โออิชิ
สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ร้านนี้เลยนะครับ มามี่คาเฟ่ and Eaterry นะครับ by the Resort House ซึ่งเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่ม มีเบเกอรี่ และทางร้านนะครับก็ยังมีพื้นที่มากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนสวนนะครับ จะมีเต็นท์ มีที่นั่งที่สวยงามนะครับ และทางร้านยังมีห้องอาหารนะครับ ที่สามารถรองรับแขกได้พอสมควรนะครับ เหมาะแก่การจัดงานแต่งส่วนตัวมากเลยนะครับ ในโซนของสวนนะครับ ก็จะมีเต็นท์ มีที่นั่งนะครับ และยังมีซุ้มให้เราถ่ายรูปสวยๆนะครับ ถ้าเป็นงานแต่งก็จะจัดซุ้มให้สวยงามมากเลยนะครับ ที่นี่นะครับยังมีบริการห้องพักด้วยนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนให้อาหารปลา มีที่นั่งสำหรับดื่มชากาแฟทานอาหารนะครับ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับ และที่นี่นะครับยังมีห้องอาหารที่สามารถรองรับแขกได้จำนวนหนึ่งนะครับ เหมาะแก่การจัดงานแต่งส่วนตัวนะครับ ที่แขกผู้เข้าร่วมไม่มากนะครับ และห้องอาหารที่นี่นะครับจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะครับ และมีซุ้มให้เราถ่ายรูปด้านในด้วยนะครับ จัดโทนสีออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ่ายรูปค่อนข้างง่าย และถ่ายรูปออกมาค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ อยากนั่งชิลๆสบายๆนะครับ รับลมเย็นๆนะครับ ผมขอแนะนำที่นั่งด้านหลังร้านเลยนะครับ เป็นที่นั่งริมน้ำนะครับ จะมีโซฟานุ่มๆนะครับ ให้บริการนะครับ และมีโต๊ะนะครับ เราสามารถที่จะมานั่งจิบชากาแฟนะครับ ทานเบเกอรี่นะครับ พูดคุยกัน พร้อมกับบทเพลงเบาๆที่ทางร้านเปิดคลอให้เรานะครับ เป็นมุมที่สบายๆนะครับ แฟนผมก็ชอบมากนะครับ มุมนี้นะครับ แนะนำเลยครับ นี่จะเป็นอาหารที่เราได้สั่งมาทานนะครับ ส่วนตัวผมสั่งอาหารไทยๆนะครับ มาทานนะครับ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับ อร่อยนะครับ ส่วนภรรยาของผมสั่งสปาเกตตี้นะครับ รสชาติก็ดีมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
โออิชิ
หลังจากที่เราได้ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็อยากจะลองเบเกอรี่บ้างนะครับ เราทั้งสองคนก็ได้สั่งเค้กสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะครับ มาลองทานกันครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ผิดหวังนะครับ รสชาติดีเลยนะครับ ช็อกโกแลตก็หวานหอมนะครับ สตรอเบอรี่เองก็มีรสชาติหวานเปรี้ยวนะครับ แต่ทานรวมกันแล้วนะครับ กับเครื่องดื่มแล้วนะครับ รสชาติดีมากเลยนะครับ อร่อยใช้ได้เลยครับ ภาพถ่ายที่ทุกคนเห็นนะครับ ถ่ายจากมือถือ ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับ ส่วนคนไหนสนใจอยากให้ผมไปถ่ายรูปในโอกาสต่างๆให้นะครับ inbox มาสอบถามที่ Paokung photo นะครับ เราพบกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย